เดี๋ยวก่อนขอขอนาทีครึ่งพี่
นะ
ขอนาทีครึ่ง อันนี้เป็นแฝดนรกจูเนียร์นะครับ
ได้แล้วไปเนี่ย
นะครับกับเป็นลูกแฝดนะครับลูกแฝดนรกบวกสาคลาสสิกนะครับ
ล้างไม่ได้ล้างเลย
พี่พี่อย่าพึ่ง เดินได้มา ครับอันนี้เป็นแม่พันธุ์นะครับ มีหลายสายนะครับ อยู่ในนี้นะครับ นี่ครับ ชุดนี้ทับแต่แฝดอย่างเดียวนะครับ พี่เขาบอกว่าเบอร์แข้งดีนะครับ
ดินดินดินมันอ่อน อันนี้ยังไม่ได้กวาดเลยเนี่ยกวาดทำความสะอาดไปแล้ว
อันนี้เป็นลูกแดงไวไฟนะครับอีกตัวหนึ่งโน่นนะครับตัวขวาสุดเป็น
ตอมีทุกตัวเลยไป
ลูกแดงคันหูนะครับ อ่าตัวนี้เป็น
ไปที่เนี่ยตอออกทุกตัวเลย
แม่
มันไม่มีนั่นไงไม่มีฟาง
อะไรนะ ยอดทองคำนะครับ นั้นเป็นเทาอสูร อีกตัวหนึ่งเป็นน้องเทาแข้งผีนะครับนอนอยู่โน่น อันนั้นเป็นลูกบัวแดงนะครับ นะครับ พวกนี้สายหูทุกตัวนะครับ นะครับลูกแฝดนรกนะครับ
ปิดไฟ
รอยโตกระดูกดีครับช่วงนี้
จะอยู่ตรงนี้รอตัวนึงเลย